GoPro Hero 11 กว้างขึ้น นิ่งขึ้น และคุณภาพดีขึ้นทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ สวัสดีครับผมบางออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับ และวันนี้ผมอยู่กับเจ้า GoPro Hero 11 Black ตัวใหม่จาก GoPro นะครับ มาดูกันว่าสเปคเป็นยังไงบ้างและในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะฮะ ตอนนี้ผมกรีดกล่องไปแล้วแหละนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าข้างในมันมีอะไร ปึ๊บ อ่าเปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นเคสแข็งแบบนี้ของ GoPro ซึ่งมีมาหลายรุ่นแล้วที่เป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้หลายคนก็บอกว่ามันดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋ามาให้เลยนะครับ ก็แกะดูข้างในนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูกันตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ฟึบก็เป็นกล่องที่เป็นแบบกระดาษรีไซเคิลเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ในนี้เขาก็จะมีตัวพวกคู่มือพวกอะไรต่างๆ อย่างนี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของใบรับประกันจะอยู่ตรงนี้ ประกันของ GoPro ในประเทศไทยคือศูนย์ของ Pentagram นะครับ ก็ต้องขอบคุณ Pentagram ด้วยที่ส่งอุปกรณ์มาให้เราทำการแกะกล่องพรีวิวสรุปสเปคในวันนี้นะครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะฮะ ปึ๊บ อ่า ตัวนี้หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างภายนอกดูเหมือนเดิมเกือบทุกอย่างเลยนะครับ เท่าที่เราดูเผินๆตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องไล่น้ำตัว เมาส์ตรงนี้ที่พับเก็บได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวช่องใส่แบตเตอรี่อะไรแบบนี้ ทุกอย่างหน้าตาเหมือนเดิมบล็อกแบตเตอรี่เหมือนเดิมช่องใส่เมม Type C อะไรอยู่ฝั่งเดียวกันเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปในเจ้ากล่องของเจ้า GoPro Hero 11 ตัวนี้ก็คืออันนี้ฮะ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ใช้งานได้อึดขึ้นยาวนานขึ้น แล้วก็ทนต่อพวกอุณหภูมิอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้เราใส่แบตเข้าไปในช่องตรงนี้ได้เลย ฟึบอ่าแล้วก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีตัว ที่เป็น mounting ตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี ซี นะครับ ตัวนี้เป็น plate ที่เอาไปยึดกับหมวกกันน็อกเป็นเทป สาม เอ็ม เป็นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปติดพวกแผ่นที่เป็นแผ่นโค้งนะครับ วัสดุเหล่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวน็อตยึดเมาส์ตรงนี้มาให้นะครับ เวลาใส่เจ้าตัวนี้นิดนึงนะครับ หลายคนบางทีแบบสลับอย่างเงี้ย คือกลับด้านแล้วก็จะเซลฟี่ตัวเอง แล้วก็ไปใส่ตัวเกลียวตรงนี้น็อตตรงนี้ แล้วเวลานั้นอ่ะมันเปิดฝาแบตเตอรี่ลำบากเออเวลาใส่เราก็แนะนำว่าให้ใช้แบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะใช้งานจริงๆ มันจะได้ไม่ต้องมานั่งถอดเข้าถอดออกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเสียเวลานะฮะ ตัวนี้ก็ยังเป็นแบบเดิมเป็น signature ของ GoPro เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นตัวล็อกที่เป็นยางเหมือนเดิมอ่า ก็เอาง่ายๆว่าภายนอกถ้าเราดูกันเผินๆน่ะ มันคือ GoPro Hero เก้าสิบ เหมือนเดิมเลยนะครับ หน้าตาอะไรทุกอย่างคล้ายๆตัวเดิมมากๆนะครับ เรียกว่าเหมือนเดิมเลยแหละ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มเข้าไป นะครับ ก็คือสเปคของเจ้า GoPro Hero 11 ตัวนี้พัฒนาขึ้นกว่ารุ่นเดิมพอสมควร สเปคมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็โดยสเปคนะครับ ตัวนี้อัปเกรดเซนเซอร์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นเซนเซอร์ขนาด แปดคูณเจ็ด พูดถึง แปดคูณเจ็ด ก็อาจจะเป็นขนาดเซนเซอร์ที่เรางงๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เท่าที่อ่านมามันก็คือเซนเซอร์ขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดเก้า นั่นเองนะครับ ปกติเนี่ยก็เรียกได้ว่า GoPro ใช้เซนเซอร์ขนาด หนึ่งต่อ สองส่วนสาม มานานมากนะครับ ตัวนี้ก็อัพไซส์เซนเซอร์ให้มันขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ได้อัตราส่วนเซนเซอร์ที่ผมคิดว่ามันแปลกๆนิดนึงนะครับ มันเป็นเซนเซอร์ขนาด แปดต่อเจ็ด อ่ะ อ่าครับ ปกติมันจะเป็นเซนเซอร์ขนาด สี่ต่อสาม นะครับ แล้วก็เราเลือกอัตราส่วนได้แค่ สี่ต่อสาม กับ สิบหกต่อเก้า นะครับ ในการใช้งานนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเลือกเซนเซอร์แบบ แปดต่อเจ็ด ได้ หมายความว่าอะไร อารมณ์นี้มันจะคล้ายๆแบบ feel อัตราส่วนภาพแบบ IMAX อะประมาณนั้นเลยนะครับ อาจจะให้ภาพที่เต็มตามากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ต้องดูกันว่าคุณภาพจริงแล้วมันจะเป็นยังไง และอัตราส่วนที่ว่านั้นเนี่ยจะใช้งานออกมาเป็นยังไงบ้าง แต่นี่ผมยังไม่ได้ลองนะครับ เท่าที่อ่านใน spec sheet ก็มันอัปเกรดขนาดเซนเซอร์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเม็ดพิกเซลสำหรับภาพนิ่งนะครับ อัปเกรดขึ้นด้วยเช่นกันจาก ยี่สิบสาม ล้านพิกเซล อัพขึ้นไปเป็น ยี่สิบเจ็ด ล้านพิกเซลนะครับ ก็เรียกได้ว่าภาพนิ่งดีขึ้น แต่ว่าในฝั่งของทางวิดีโอ คือผมคิดว่ามันอาจจะแบบสุดไปมากกว่านี้ได้ยากในยุคนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นวิดีโอที่ ห้าจุดสาม เค หกสิบ เฟรมเท่าเดิม โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเท่าเดิม แล้วก็ สองจุดเจ็ด เค ที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรมเท่าเดิมนะครับ อันนี้คือขนาดของวิดีโอ แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องคุณภาพวิดีโอมันถูกอัปเกรดขึ้นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้อัปเกรดนะ ตัวนี้จากวิดีโอ แปด บิต Color Depth ตรงนี้เพิ่มเป็น สิบ บิตแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของการไล่โทนแสง Dynamic Range อะไรต่างๆ ตัวนี้จะทำได้ดีขึ้นกว่า Hero สิบ ตัวเดิมแน่นอนนะครับ ส่วนว่ามันจะทำได้ดีกว่าเดิมขนาดไหน เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Full Review เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ แล้วก็ในเรื่องลูกเล่นอื่นๆนะครับ อย่างเรื่องตัวกันสั่นเนี่ย ตัวนี้ก็อัปเกรดขึ้นไปอีก ยังจะตกใจอยู่ว่า GoPro ยังจะอัปเกรดกันสั่นอีกเหรอ เพราะว่าของเดิมก็ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็อัปเกรดให้นะครับ เป็น Hyper Smooth ห้าจุดศูนย์ คุณภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันใน Full Review เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังพูดอะไรไม่ได้เนาะ เพียงแต่ว่าเขาอัปเกรดขึ้นมาให้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็องศารับภาพนี่มีองศารับภาพใหม่นะครับ ตัวนี้เรียกว่า Hyper View นะครับ ก็เดี๋ยวผมไป test อีกทีแล้วกันว่ามันกว้างกว่าเดิมขนาดไหนนะครับ แล้วก็ในเรื่องลูกเล่นอื่นๆนะครับ ก็คล้ายๆของเดิมต่อเป็นเว็บแคมได้แล้วไลฟ์ได้แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของลูกเล่นพวก Time Warp Time Lapse อะไรพวกเนี้ยก็ยังคงจุดเด่นเดิมๆไว้หมด ส่วนฟังก์ชันลึกๆจริงๆ ลูกเล่นของมันจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Full Review แล้วกันนะครับ ตรงนี้ขอสรุปสั้นๆก่อนนะครับ สำหรับใครที่กำลังเปรียบเทียบระหว่าง GoPro ตัว สิบเอ็ด กับตัว GoPro Hero สิบ ตัวเก่าเนี่ย หลักๆเลยก็ความละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของบิตสีวิดีโอ นะครับจาก แปด บิตเพิ่มขึ้นเป็น สิบ บิต คุณภาพวิดีโอดีขึ้น แล้วก็กันสั่นอัปเกรดขึ้น และที่สำคัญเลยคือขนาดเซ็นเซอร์นี่คือหัวใจสำคัญของการทำงานทุกอย่างของการถ่ายภาพนะครับ ขนาดเซ็นเซอร์ก็ up size ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเทียบถึงความแตกต่างจากรุ่นเก่าก็ประมาณนี้ ภาพนิ่งดีขึ้น วิดีโอดีขึ้น กันสั่นดีขึ้น แล้วก็ในเรื่องขององศารับภาพกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็คุณภาพภาพตัวนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนมันจะดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Full Review นะครับ ก็สำหรับผมกับ GoPro Hero 11 Black ตัวนี้ก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวไปลองมาให้แล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง แล้วพบกันที่ BIG Camera กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมติดตามอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครได้ที่ BIG Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกการถ่ายภาพสำหรับนี้ผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist และ GoPro Hero 11 Black ตัวนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ